สวัสดีครับ ป้ากับช่อง Ken Hiran ครับผม หลังจากที่ห่างหายหน้าจอกันไปเมินเนาะวันนี้ก็มาป้ากันแหมแล้วนะครับ กับบรรยากาศหนาวๆวันนี้เสนอเมนูอากาศหนาวๆที่ปัญญากินกันตอนหน้าหนาวนะครับ อ่าบางคนก็ฮ้องหมูกระด้างหมูหนาวนะครับ แต่บ้านผมก็จะฮ้องแกงกระด้างนะครับ ก็มีทั้งสูตรเชียงรายเชียงใหม่นะครับ มีสองสูตรให้เพื่อนๆได้พอได้ก้อยกันครับ เป็นจะได้เข้าไปพอกันครับ ก่อนอื่นก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมตัวนะครับเผื่อวันหน้าเนาะจะได้รู้ว่าผมแนะนำเมนูอย่างออกไปแหมนะครับว่าจะได้กลับไปพอกันนะครับ ไปเลยครับ ก่อนอื่นก็มาย่างมาเผาขนหมูกันก่อนครับ
ปิ้นไปปิ้นมาเผาให้มันทั่วๆนะครับ เวลาเราทำความสะอาดมันจะได้ง่ายเนาะ ที่ผมเลือกขาหมูมาเนี้ยนี้ เพราะว่ามันจะมีมูกมีมันมีเอ็นนะครับเอ่อเหมาะสำหรับที่เขาจะเนี้ยแกงกระด้างนะครับ ส่วนที่เปิ้ลเนี่ยขายกับในกาดนั้นส่วนมากเปิ้ลจะใช้หูหมูหรือว่าหัวหมูนะครับเพราะมันจะลดราคาถูกกว่าขาหมูเนาะ ถ้าเอาขาหมูมาเนี่ยขายนี่คงบ่ได้ราคานะครับ อันนี้เราเนี่ยกินเองเนาะเอาก็เอาเลือกที่มันดีหน่อยที่มีเนื้อมีหนังหน่อยนะครับ หลังจากที่เขาย่างเขาเผาแล้วเขาก็มาขูดทำความสะอาดครับ เอาเศษหมูขนหมูที่มันติดออกทั้งหมดนี่เสี่ยงก่อนนะครับ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดแถมรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งน้ำครับ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะครับโดยด้วยข่าตะไคร้ครับผม เพิ่มความหอมเนาะแล้วก็ดับกลิ่นคาวให้ขาหมูที่เราต้มนะครับ ใช้เวลาต้มขาหมูก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ช่วงที่เราต้มขาหมูก็มาตำพริกกันครับ ใช้พริกไทยเม็ดนะครับ มันจะหอมกว่านะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ โดยโดยรากผักชีครับผม แล้วก็กระเทียมครับ หอมแดงตัวกันมาเลยครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับผม พอละเอียดแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยใส่อย่างพักไว้ก่อนนะครับ มาตำกันสูตรต่อไปครับ ใส่พริกแห้งครับ ตำให้มันละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมครับ หอมแดงครับ แล้วก็โขลกให้มันเข้ากันเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ โรยด้วยข่าตะไคร้ครับ เครื่องสมุนไพรเน้นๆเลยนะครับ รับรองสูตรนี้ใครทำรับรองอร่อยนะครับ โรยด้วยกะปิครับ โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ หลังจากตำเครื่องแกงกันแล้วนะครับ ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามพักไว้ก่อนนะครับ ได้ครบกันแล้วกับน้ำพริกสองสูตรของเฮาครับ เฮามาพอขาหมูของเฮาหลังจากที่ต้มไปสองชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าบ่แน่ใจยังได้ก็เพื่อนๆก็ เอาส้อมจิ้มดูนะครับ ว่ามันสุกหรือยังครับ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะจิ้มง่ายเนาะครับ มันจะนวลเนาะ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ถ้ามันบ่สุกเตื้อก็เติมน้ำต้มต่อนะครับผม แต่ที่ผมทำนี้ได้ตี้แล้วครับ ถ้ามันได้ตี้แล้วก็ตักออกนะครับ ใส่ถาดใส่หม้อละไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ พักไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็มาหั่นมาซอยกันครับ มาถึงขั้นตอนการหั่นการซอยครับเราก็มาแล่เอากันเนื้อกันหนังมันนะครับ เพราะกระดูกนี่เราบ่ใจกันแล้วนะครับ กระดูกนี่เราก็เอาทิ้งไปเลยครับ ขั้นตอนการหั่นการซอยเราก็ซอยมอกงามมอกเหมาะเนี่ยครับมอกพอดีคำครับบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ เวลากินมันก็สะดวกสบายมันจะง่ายนะครับผม เพื่อนๆก็พอเอานะครับ ชอบตีนใหญ่ก็เอาตีนใหญ่ ชอบตีนน้อยก็เอาตีนน้อยนะครับ แต่ถ้าเอาตีนน้อยเวลาเขากินมันก็จะสะดวกสบายนะครับผม เป็นอันเซตวิธีในการหั่นหมูครับ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งน้ำซุปครับ เป็นสองหม้อเนาะ หม้อหนึ่งเขาจะทำแบบเผ็ด หม้อหนึ่งเขาจะทำแบบจางครับ เพราะมันมีสองสูตรเนาะ เพื่อนๆก็ดูตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มความกระด้างด้วยผงวุ้นนะครับ ใส่ไปสองช้อนเนาะ กับน้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ ผสมให้มันเข้ากันครับ แล้วก็เทลงไปในหม้อที่เราแบ่งไว้นะครับ แล้วก็โกนให้มันเข้ากันครับ ตั้งไฟให้มันเดือดเลยนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยครับ ผมวันนี้เป็นสูตรหนึ่งอยู่เนาะครับ สมัยแต่ก่อนแกงกระด้างนี่เปิ้นจะยะกินเฉพาะหน้าหนาวนะครับ แต่ตอนนี้มันมีผงวุ้นเนาะ ก็กินได้ทุกฤดูทุกหน้าแล้วครับผม เพราะว่าใส่ผงวุ้นมันจะเก็บไว้เมินแล้วก็กินได้หลายวันนะครับ ก็คนให้มันเข้ากันนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับผม
คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับเติมด้วยผงปรุงรสครับผงชูรสครับใครบะกินบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ พอน้ำเดือดมีฟองเราก็ตักฟองมันออกนะครับเพราะเวลาเราเทใส่ถาดใส่หม้อถ้ามีฟองมันก็จะบางงามนะครับผมจิมดูรสชาติเป็นไดครับถ้ารสชาติกลมกล่อมก็โอเคแล้วนะครับมันจะออกกลิ่นหอมพริกไทยน้อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็มาเทใส่ภาชนะหรือว่าถาดที่เราเตรียมไว้นะครับผม ค่อยๆตักค่อยๆเคี่ยให้มันทั่วๆนะครับ เพื่อนๆก็พอตามนี้นะครับทำวิธีทำบ่ยุ่งยากเลยครับผม จะกินของล้ำก็ต้องใจเย็นๆนะครับ หลังจากนั้นก็กลนก็เคลียร์ให้มันทั่วๆให้มันเสมอกันนะครับมันจะได้บ่ค่อนกันเนาะเวลาเราตัดเรากินมันจะสะดวกสบายมันง่ายกว่านะครับ เป็นอันเซตพิธีสำหรับสูตรหนึ่งครับ ตัวกันมาด้วยสูตรสองเลยนะครับใส่ผงวุ้นสองช้อนเหมือนเช่นเคยครับเหมือนสูตรตะกี้เนาะ แล้วก็เทลงไปในหม้อได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็ตั้งไฟให้มันจนเดือดนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่พริกแกงสูตรสองลงไปครับ พอได้ตี้ก็ใส่ผงปรุงรสครับผงชูรสครับผม แล้วก็โรยด้วยเนื้อหมูที่เราหั่นไว้นะครับเทลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเหมือนเช่นเคยนะครับ ตั้งไฟให้มันเดือดนะครับพอมันเดือดแล้วก็มาจิ้มรสชาติดูครับรสชาติเป็นไดมันจางมันจืดจะได้ก็เพิ่มรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ที่ผมทำไว้นี่รสชาติมันจะพอดีแล้วนะครับถ้ามีฟองก็ตักฟองอากาศออกนะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับตักออกให้หมดเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยครับผม
เป็นอันเซตครับ หลังจากนั้นก็มาตักใส่ถาดใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เหมือนเช่นเคยครับค่อยๆตักเนาะค่อยๆเคลียร์ให้มันเข้าที่ให้มันเสมอกันนะครับ พอมันเย็นมันกระด้างมันก็จะงามครับเวลาเราตัดมันก็จะง่ายนะครับ เป็นได้กันบ้างครับเต้าที่พอมาการทำการเนี้ยบ่ยุ่งยากแม่นก็ครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองยากกันดูนะครับ ตามสูตรกันเลยครับรับรองบ่ผิดหวังนะครับ ค่อยเคลียร์ค่อยคนนะครับให้มันเข้ากันครับบัดนี้มันค่อนกันนะครับให้มันเสมอเสมอกันนะครับมันจะออกมางามเนาะ พอเราพักได้ที่หรือว่ามันเย็นแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับที่ผมใส่ตู้เย็นไว้นี่แค่หกชั่วโมงนะครับ ถ้าบรีบประด่วนก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ มาพอกันครับว่าหน้าตาแกงกระด้างเฮาจะเป็นอย่างไรครับ สวยงามน่ากินครับผม สีสันงามมากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตัดเป็นชิ้นครับพองามพองามนะครับชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผม จากนั้นก็มาตักออกมาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม สวยงามน่าทานมากเลยครับ โรยด้วยผักชีต้นหอมครับแค่นี้ก็น่ากินแล้วครับผม ตวยกันมาด้วยถาดที่สองครับก็ตัดเป็นชิ้นกันเหมือนเดิมครับแล้วแต่ความพอใจเหมือนกันจะเอาตีนใหญ่ตีนน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะครับ เตรียมใส่ถ้วยใส่จานครับพร้อมเสิร์ฟกันได้แล้วครับ เป็นจะได้กันพ้องครับแกงกระด้างสูตรหนึ่งสูตรสองครับถ้าเพื่อนๆคนไหนทำตามสูตรนี้รับรองอร่อยนะครับโรยผักชีต้นหอมครับก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ ขอบคุณติดติดตามรับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ